หลังจากงานแข่งจบไปนะครับ พวกเราก็ได้ promo ใหม่
ใช่ครับ
ของงานมาจริงๆมันเป็น promo ที่มาจากอนาคตอันไกลมากๆเลยนั่นเองก็คือฟาฟนิวของเรานั่นเองสีฟ้า
อุ้ย อุ้ย
สายใหม่
นี่สีเหลืองสีเหลืองกรัมเก
เฮ้ยกำเกต
ตโอ้โหคู่แบบคู่จริงอ่ะ
มันเป็นอ่าตัวเอกในเกมเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าถ้าผิดก็ขออภัยด้วยถ้าใครรู้ก็มาตอบทีนะครับ อันนี้เราเป็นแค่ผู้เล่นเนาะเราไม่ได้รู้ลึกถึงแฟนพันธุ์แท้อะไรกันขนาดนั้น
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะมาไง
อ่ะ ก็จริงก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นเศษมาอย่างนี้
โอ้โหจะเศษ
มา
โปรห้าร้อย
เรามาทอยลูกเต๋าเริ่มก่อนเริ่มหลังกันดีกว่ามาก่อนเริ่มก่อน
นะครับ อยากเริ่มหนังว่ะ โอ้อาอีกแล้วเหรอ
จบการท่าไปจบการท่า
ก่อนแล้วได้ได้คลิปนี้ผมโอ้โหวิญญาณมันนะครับทุกคน
ใช่
สี่
พวกเราจะเป็นที่ตกตายกันอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวสองใบเดี๋ยวสองใบ
สองใบครับสองใบ โอ้ยเพลอเพลอเพลอ
จิ๊บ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 
ใจครับใจครับเราต้องสับแบบละเอียดยิบ
อ๋อ โอเคโอเค
มา
มา
สำหรับแวนการ์ดโอ้ไม่ได้พูดคำนี้นานเอาเดี๋ยวครับเจอกันหนึ่งวันปึ๊บ
แวนการ์ด
โอ้โหขออนุญาตทิ้งเป็น พี่พี่หล่อไม่ไม่ทิ้งหล่อเลยเราเริ่มก่อน จาวิลินนี่เป็นไงงงดิงงดิ
นะ
กำเกลียด
ไม่เจอนานเลยนะ เออที่มือหนึ่งใบ อะไร เริ่มหลังครับเจอการ์ดหนึ่งใบ
รู้จักคำว่าชาร์จศูนย์ป่ะ ไหลชาร์จ เป็นศูนย์ป่ะ
เออแย่แล้วแย่แล้ว เหนื่อยแล้วอย่างนี้อย่างนี้ผมต้องผ่านวะผมไม่มีตัวลงมา อาจจะละจ้า
เอาเดี๋ยวครับจุดหนึ่งใบ
ไม่ให้ได้หรอกนะ
ทิ้งทิ้งครับ
ไม่ให้ได้หรอกนะ
ลายครับ มาสเตอร์ดาร์กโยกว่าหนึ่งใบ มันเดียทายตัวเองป่ะ
ไม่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 ลงมานอนเฉยๆลงมานอน นี่ตัวอะไรอ่ะ เอามาทีโนอาอะไรนั่นป่ะอ๋อไม่ใช่
เนี่ย
<laughs>
อืม
ก็ได้ตัวตีฟรีอ่ะนะ
ใช่ฮะ
เก่งจังวะ
อ่ะ ลง ไม่เอาไม่ลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเราแดมเราไม่มีอ่ะเบอร์นี้ฮะ
ได้มาครับได้มาครับ
ใช่ครับผมโอ้ย
เฮ้ยเช็คฮิวครับตัว
เดี๋ยว โหตัวโคตรพ่อโคตรแม่จำเป็น
ทิ้ง ไหลละสูบ จั่ว
ตอนนี้เขาได้กลายเป็นหนึ่งเกรด level up หนึ่งเกรด
อ่ะเต้ชั้นหนึ่งอ่า
ครับไม่มี
อ่ะเต้
เข้าเลยครับผม
เจ๊กไม่มี
ที่พลังโอ้ยไม่ออกปะจ๊ะ
ผ่านเทเลเจอร์ ตอนนี้ถ้ารวมหน้าแวนไปจะมีห้าเกตละมีห้าเกตละ
เข้าเถอะครับ อ้าวดีใจด้วยครับ ดีมูสโรครับ
<laughs>
ดีไหมเนี่ย โอ้ยคิดจริงยากนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ยากหรอก
ยาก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 
จิบจิบนะ
อืมอืม อ๋อเอ๊ะอ๋อ
เอ๊ะทิ้งอะไรดีทิ้งทิ้ง
ทิ้งทิ้ง
ทิ้ง
ทิ้งนิดกว่า กรัมเกต
ยังไงซิ
อ๋อลืมไปเราไปตรงนี้ตัวนี้ตีตีตีนี้นะอ่ะ
เอ้ยอีกแล้วสวัสดีกองว่ะ
สวัสดีขึ้นไป ไว้บนเลย
ไอ้ยาตัวแบบไม่ลังเล
สกิลแวนครับผมคาร์บาสวัสด ขึ้นหนึ่งใบโดด
เอ้ย
คุณซโดครับมันบอกว่าโดดมาแล้วตีหลังตีหลังได้แล้วได้รับหนึ่งหมื่น
เฮ้ย พอก่อนพอก่อนพอก่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ไม่เดี๋ยวเฮ้ยอ่ะโดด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 
โอเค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 
ไปเลยครับ สิบสาม
ไม่กันไม่กันชี้ต่อแวน
สิบสามสองได้ โอ้ยแรงจัง เอาดิเอามีแรงหมื่นด้วยโอ้โห
เซฟเซฟสองได้ครับสองได้ครับ เฮ้ย
เกียร์ผม มือกี่ใบครับ
มือมีเจ็ดใบครับ
เอาให้นี่เลยให้นี่
ไอ้ยา
อันนี้ดีครับสองสามฮิตเทค
ไม่กันจ้าเช็ค
อ่าเอาของพุทธโดน
หยิบชาร์จเฮ้ย
ชาร์จ ว้า ไหนเดม เตะของกับเกตตัวหลังตีเสร็จเข้าโซ่จบกันหนึ่งใบ
ไอ้ยา
อ่าไปอันนี้ตีสามสิบเอ็ด
หมื่นห้าครับ
ครับไม่กดด้วย
ไม่กดเหรอ
ไม่กดไม่กดกันไหว
โอเคครับเจอกันหนึ่งใบ ยิงมือหนึ่งใบ
เฮ้ยอยากกดเลย
เอากดกดได้นะกดได้นะกดได้อ๋อไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราคิดว่าเรารอด
ต่อให้เฉย
ดีนะเขาถ้าเขาไลฟ์อยู่แล้ว <laughs> น่าจะกด ถ้าเขาออกสองคีย์เมื่อไหร่หลอนนะ
ตอนนี้ถ้าไลท์ก็จะเป็นห้าเกต
มีเกรดสามบูได้ว่าผมใส่ละ
<laughs>
โอ้โห ถ้าคุณโม้ผมแพ้นะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับเฮ้ยเอาแบนไปไหน
ไม่ไม่ไม่กำลังเลือกทิ้งอยู่มาก็รวมเกรดไปก่อนนะเป็นห้าเกรด
โอ้ย
ทิ้งนี้แล้วกัน ไอ้ฟาฟนิวมังกรจักรพรรดิ จักรพรรดิมังกรนรกปีศาจฟาฟนิว
นี่ผมมีทุกอย่างนะ อัศวินมังกรศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ <laughs> มีทุกอย่าง
มีรับดาบแห่งแสงไหมเนี่ยไม่มีอ้าวมีดาบนะมีดาบ
อ่ะลงไทม์จาเรตเทคไทม์จาเรต ยัดหนึ่ง จัวหนึ่ง
เฮ้ยเขาจะเปลี่ยนสองกลายเป็นสามว่ะ
อันนา
ใครเดี๋ยวไม่เข้านะคือเปลี่ยนสองครับเข้าไปแล้วชาร์จแล้วเปลี่ยนสาม
เอ อตอนนี้มีเจ็ดเกรด
ใช่สิบเจ็ด
ถ้ามันไม่ใช่สามล่ะมันก็เหนื่อย
เดี๋ยวให้เป็นสี่
เจ็ด เออเดี๋ยวผมคิดก่อนนะ เกมมันค่อนข้างโยโร่นิดนึง
อ๋อ
เจ็ด อ่ะ
สามสามเป็นสิบเหรอ
ใช่เจหนึ่ง
เป็นสิบ
คอรัสซัสอีกใบ ไอ้
โอ้ย
เหนื่อยใจแล้วนะเหนื่อยใจแล้วนะ
เมื่อกี้เป็นสามคือจบแล้วอ่ะ
ใช่ อ่าทำยังไงดี แค่เปิดเลยวะแค่เปิดวะ
เปลี่ยนสี่เป็นหกเหรอโอ้ยเปลี่ยนสี่เป็นหกเหรอ
พอด้วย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  อ่ะ สามแวนการ์ดครับนิ่มๆเบาๆชิจุชิเจ๊
ไม่กันครับไม่กัน
ดอนี่คิดถูกว่ะผมคิดถูกว่ะ
จริงจริงจริง
คราวนี้เดี๋ยวกันหนึ่งใบ ป้า
โอ
ค้
ยี
มาโมตอนนี้ซะแล้วพลังข้างนี้คีให้แวนการ์ด
โอ้ยถ้ากี้ถ้าสิบสามนะแพ้แล้วสองเดียวครับคีพลังแวน
เออ
โอ้ยพีจีอะไรเนี่ย
โอ้
ยืนยี่สิบสามครับผม
อ่ะขอตัวละห้าพันเท่านั้นแหละยี่สิบสาม
ห้าพันครับผม
อืมอ่ะ ขออีกห้าพัน
โอ้ผมมีให้หมื่นเลย
เฮ้ยรวยซะแล้วไปทางรวยซะแล้ว
ไม่มีให้ว่ะ
<laughs>
อะไรครับจะเดี๋ยวนะมาโอ้โห
เราจะได้โชว์หรือเปล่านะการ
เปิดโซนอะไรครับผม
personal อะไร
หน้าได้หลังได้ถือว่ารวมๆกันไป
<laughs> เฮ้ยเก่งเกิน
โอ้โหแต่ไม่มีตัวบูทเลยดี
<laughs>
ประเด็นนะไม่มีตัวบูทนี่นี่เราจะเป็นลูกเต่านะเพราะว่าพื้นเรามีแค่นี้แหละ <laughs> skill กองแก้วบาโซโจก้าหนึ่งใบ ผมไม่ใช่เจ้าสิตัวนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ตีหลังได้แล้วก็ได้อีกหมื่นหนึ่ง
อ้ยาเก่งโคตรเก่งโคตร
อ๋อ โอเค โอ้ยอันนี้โล่งจังเลย
<laughs>
ไม่มีตัวนั่นแล้ว เอ้ยมูซาโดเหรอเรา
อ๋อ ไงแดกดีกว่าดีกว่า
เผื่อมันจะ หาเรารอด battle เลย
จัดไป
สองหมื่นสามฮิตเทค ผมอยากตัดสิ่งที่เป็นอัปมงคลของผม
<laughs> สองหมื่นสาม
ใช่
อืมอ่ะ อีกนี่โซเจ็ดใบขึ้นไปเนาะ
โอเค
ก็เนี่ยโซมีแปดแล้ว เก้า แปดสิเป็นชิวหมื่น
ใช่ขออีกหมื่นหนึ่งครับเฮ้ยขออีกห้าพันห้าพันห้าพัน
ขออีกห้าพัน อืมห้าพัน
โอเค
จากนั้นเทคนี่เสร็จเข้าโซต่อนี่
เย้
สองเกตแล้วถึงสองเกตแล้ว
สามหมื่นสามครับผม
ไม่ป้องกันครับเช็คเอื้ออืม
เอา skill นี้ก่อนครับผม soul blast หนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ แวร์ผมได้รับอีกหนึ่งหมื่นแล้วก็ได้รับอีกหนึ่งได้ skill กันแค่เมื่อตัวหลังตีเสร็จเข้า soul
ไอ้ ยา
โอ้ผมบอกแล้วให้ตัดไปสิ่งอัปมงคลอะไรเงี้ย
ไอ้ยา
เดือนดีครับสามสามสิบสาม สามได แต่คิดเดียวนะ
พีเจ
โอ้พีจีเลยวะ
เจพีเจ
เช็ค เช็ค เช็ค
อ่าสนิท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 
คุณก็แค่กลัวไปเองคุณแค่กลัวไปเอง โอ้นี่แรงมากอ่ะ
สี่มันหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
ไปกันครับ
เทคของ เอ่อเพนคิลเลอร์ครับผม
อ๋อสวัสดี
สวัสดเดทายพีจีได้ปะ โอ้โหไม่ใช่เจ้าสิ
ผ่านแล้วเนาะ
มาแล้วครับ
เลยครับจบการหนึ่งใบจากนั้นเทคของฟาร์มนิวทำงานครับผมผู้แข่งเลือกบึ้มเลกาของตัวเองหนึ่งใบจ้า
ยิงเกียร์สามครับเพราะมันหมดประโยชน์
จากนั้น ถ้าเธอนี้ไม่เคยทำการ ride van ได้หมื่นได้ cri จากนั้นอีกเทคหนึ่ง run ต่อไปเลย ใน turn นี้ถ้าเห็นการ์ดถูก retire เอามือหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็จั่วหนึ่งใบ
โอ้
มาทำก็หมดสิบสาม gauge พอดีนะฮะฟู สอง สองสี่หก แปดสิบสิบสามเอ๊ะผมอยากเปลี่ยนสองเป็นสามเป็นสองอื่นยังเลย <laughs> แต่มันเสี่ยงไว้แต่มันเสี่ยงไว้
อ๋อมันเก็บอะไรไม่ครบเหรอ
ใช่ตอนนี้สิบสามพอดีได้เลย
อ่า
อ่า
เปลี่ยนสองเป็นศูนย์นะครับ
<laughs> ไปเลยครับฟาร์มเนียวครับยี่สิบสามสองจีบันกาด
โหผมหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่หมดหรอ
อืม
คุณคิดว่าเด็กนี้มันจะได้โม้เหรอ
สองได้ครับผม
เช็ค
โอ้สวยสวยสวย
เอ้ามันก็กระปิเอ้า อ้า บอด จากนั้นเทคของฟาร์มนิวเมื่อจบการต่อสู้ที่ตีแล้วก็ถ้าสิบโซสิบสามอ่ามีเกรดสิบสามคาร์บาสองลุกได้ลบหนึ่ง ยี่สิบสามสองคีย์รอบหนึ่งครับ
โอ้ครับ
ไอ้ยา
ขออย่างเดียว ห้ามตก trigger ใดๆที่แบบห้ามตก
<laughs>
มาครับ
เจ๊คอย มือมีกี่ใบอะนะ
ห้าใบครับผม
อ่ะ ว่าทำจาเลตตีโดด
เอาเลยครับ
อ่ะก็เทคของฟาร์มเนลนะครับมีผลเนาะ ถ้าถูก retire ก็ไม่ได้สนว่าถูก retire จากเรื่องอะไร เปลี่ยนมือได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆเดี๋ยว
แล้วแต่ครับ
กันตัวเองตายอ่ะ เอาแต่ค่ามาผมแต่ค่าขอห้าพัน ไม่ให้ผมก็จะชาร์จ
เอาเลยครับเอาเลย
เปลี่ยนมือไป ไปแล้วครับ
ตัวกันหนึ่งใบ โอ้ยก่อนเราก็รอดตัวตัวหน้าอะไรครับ ตัวหนึ่ง
เกรดเกินแล้วด้วยเกรดเกินแล้วด้วย
เด็กแวนครับ
ไป
สวัสดสวัสดหนึ่งตัวการ์ดหนึ่งใบขอเป็นตัวตีได้ไหม โอ้โห บ้าไปแล้ว
เพอด้วยนี่นะ
โดดนี่มา
ชิมิ
ใช่ครับ
อายา
มือกี่ใบครับเนี่ย
มือมีแค่หกใบทั่วๆใช่แล้ว
หกใบเองเหรอ นี่ลงมาครับได้สองหมื่นแล้วตีจากหลังได้ เราไม่มีเธอหน้าแล้ว
โอ้โหตุ้มตุ้ม
Battle เลยครับผม นี่ตีก่อนเลย
ไอ้ยา
สามสิบสาม
สาม เป็นชิวหมื่น สามสิบแปดอาจจะนั้น เข้าโซไป
skill ของตัวนี้ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ตี vanguard เกียร์สามรู้สึกว่าครับสวัสดที่มือหนึ่งกำเกตได้หมื่น vanguard ได้หมื่นได้ได้ครับผม
ไอ้ยา
เสกกำเกตเข้า soul ไงเดิมเอ้ยไงเดิมแล้วเข้า soul ตัวหนึ่ง
จั่วหนึ่ง
กำเกตดีครับสามสิบสามครับผมสามได้ อีกค่าหนึ่งออกสิบแปดยี่สิบแปดสามหมื่นแปดค่านี้ออกยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดสี่หมื่นหนึ่งครับผม
ไอ้ยา พีจีไปก่อนพีจีไปก่อนพีจีครับพีจี
เช็คครับผม อีกใบหนึ่งครับชี้
ไอ้ยา
อันนี้เท่าไหร่นะสามแปด
แปดสามแปดกับสี่หนึ่งโอเค
นะครับนี้ครับ ชี้ให้ดีด้วยพลัง
อ้ากันไม่ได้แล้ว
ชี้ ปึ๊บ
กันไม่ได้แล้ว กันไม่ได้แล้ว
สิบแปด ยี่สิบแปดสามแปดสี่แปดสี่แปดสองคิดที่คอนครับผม
มากันครับผมอุ้ย
อุ้ย
ไอ้ยาร้อยล้านไปครับ
ตัวหนึ่ง ฮิวหมดยางนับก่อนนับก่อน
เหลือสองใบครับเหลือสองใบ
โอ้ขี้มูมานี่
นี่ไงหนึ่งสองตัวนี้มีใบหนึ่งตัวนี้
สาม
ใช่เหรอ
สาม
ต่อสามแล้วเหรอ เฮ้ย เจ๊กอ่ะ
เมื่อกี้ปล่อยตั้งแต่แรกก็จบแล้วครับผม
ก็ใช่ไงใครจะรู้ว่ามันจะออก
เมื่อกี้ผมเช็คได้ผมจวดได้สองฮิวด้วยครับเนี่ยสองฮิว ใครจะรู้ว่ามันจะออกอย่างนั้นนะเสียจะเยอะเลย
โอเคก็เดี๋ยวเข้าไปดูช่วง list deck ของทั้งสอง สายใหม่ของเหลืองกับฟ้ากันเลยดีกว่าครับผม เข้าสู่ช่วง list deck ของพวกเรากันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นสายจากอนาคตอันแสนไกลเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่า
นะครับ
ตามไทม์ไลน์ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกช่วงไหนนั่นเอง รู้สึกว่าจะเป็นช่วงประมาณศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเนี่ยแหละนะ
ใช่น่าน่าจะใช่
สัก สักช่วงนั้นเพราะช่วงนั้นของออกค่อนข้างเยอะ มีทั้งชมพูมีทั้งอะไรต่อมีอะไรก็เป็นอีกสายหนึ่งที่รัดมาให้ทางฝั่งไทยของเราเล่นก่อนนั่นเอง แล้วก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ราคาค่อนข้างแพงนะตอนนี้ <laughs> เพราะว่าเราต้องซื้อของอ่าห้าร้อยขึ้นเนาะเพื่อได้แกมเกตสองใบ
ใช่ สองใบ แล้วก็อีกสองร้อยซื้อนี่ได้อย่างละใบ
ใช่ ก็ถ้าทางให้ดีอ่าเมื่อวานเราลองซื้อแล้วเนาะอ่าอันนี้ถ่ายเราถ่ายกันวันอาทิตย์
ใช่ฮะ
วันเสาร์เราไปมาแล้วเนาะ
ใช่ฮะ
อ่าถ้าซื้อของราคาครบพันสี่เนี่ย ก็ขาดไอ้นี่สองใบ <laughs> ต้องซื้อซื้อสองพันอ่ะการันตีครบ
ใช่
ใช่ก็เผื่อสำหรับคนที่ อยากได้เนาะแต่แต่คลิปนี้อาจจะลงหลังแข่งไปแล้วแหละ
น่าจะไม่ไม่มีแล้วล่ะก็มีน่าจะต้องหาซื้อแยกในกลุ่มเอา
แต่ อ่าใช่แต่แต่แต่ถ้าพูดถึงเป็นโปรโมแบบเนี้ยในงานต่อๆไปก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่
สองพัน การันตีครบ ทุกอย่าง
ใช่
ใช้ตังค์ค่อนข้างเปลืองนิดนึงนะครับวันนี้หรือถ้าใครอ่า ใจอยากไปช้อปปิ้งอยู่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มไปนะครับอันนี้
ใช่
แต่ก็ deck ตัว deck มันค่อนข้างใช้สามัญค่อนข้างเยอะเนาะตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ก็ใช้
ใช้เยอะอยู่
ใช่ แล้วก็ของเสริมมันดีกว่าฟาร์มนิวเยอะเพราะมันยังเล่นได้ค่อนข้าง flow กว่า
แต่แนะนำคือต้องเริ่มหลังเริ่มหลังจะดีกว่า
ใช่เพราะ
เพราะไอ้นี่จะขยะเลย
ใช่มันมันบังคับว่า van อีกฝ่ายต้องเป็นเกรดสาม
ใช่
ก็เป็น deck ที่เริ่มหลังเนาะเริ่มก่อน อ่อนไปหน่อย
โหอ่อนเลย
ใช่ถ้าเริ่มถ้าเริ่มถ้าเริ่มหลังอ่ะเอ่อมันค่อนข้างจะเอาของ ฟาร์มของสู้คืน deck ที่เริ่มก่อนได้นั่นเองก็ประมาณนี้เนาะของ
ใช่
ฟาร์มนิวเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มนิวของกัมเกรส
เฮ้ย กระลำเกต
ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าอนาคตของซับอื่นจะตามมาอีกไหม
แล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูของฟาร์มนิวกันต่อเลยเรามาต่อกันที่ฟาร์มนิวกันต่อเลยนะครับอันนี้นี่เป็น list deck ที่ จะใช้คำว่าอะไรดีไม่ได้เตรียมมาสักพักหรอกเตรียมแบบลวกๆไปหน่อย
ใช่
deck และ deck มันก็ทำได้แย่อ่าไม่ใช่ใช้คำว่าแย่ไม่ได้ใช้คำว่า ไม่ดีเท่าอ่าตัวของ
กำเกต
กัมเกต เพราะ deck มันไม่มีอะไรเลยเพราะว่า หน้า van อะ text van มันค่อนข้างโอเคแล้ว แล้วของซับของจริงๆของมันเนี่ยมันโอเคยิ่งกว่า ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่ามันเก่งเกินไปเลยทำให้มันมาคู่กันไม่ได้นั่นเอง
โอ้เศร้าเศร้า
เก่งมากเก่งมากถ้าถ้าใครลองไปดูก็ ชุด ดี เอ็น เอ ศูนย์เจ็ด ก็ลองไปหาอ่านดูนะครับแล้วก็เตรียมตัวเพื่อเล่นต่อไปในอนาคตนั่นเอง แล้วก็อ่า van text van ตัวเองเนี่ยมันใส่ได้แค่ใบเดียวก็คือ ride line กับ deck มันเป็นส่วนหนึ่งของสำรับเราเนาะหนึ่งสำรับห้าสิบใบ ตัวนี้ก็ใส่ได้แค่ใบเดียวเผื่อคนแบบอันนี้ ride deck หนึ่งใบใน deck หนึ่งใบอันนี้ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัว deck สามัญทั้ง deck เลย หาซื้อได้ง่ายมากเพราะสีฟ้าในตลาดมันไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วย
อือ
ก็ถ้าใครอยากเล่นฟาร์มเนี่ยก็ลองจัดตามได้นะครับสามัญยก deck เลย ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ว
ไม่อย่างนั้นอ่าขอแบบเหตุผลว่าทำไมใส่แบบนี้ครับผม
อ่าตัวมัน soul charge ได้ตอนแรกอ่ะที่ที่ไม่เล่น soul charge เพราะว่า deck กลัวเรื่อง deck มันไหลไวไหลไว
อืม
ไหลไวไปหน่อยแต่พอเรามามองกลับกันก็คือ เรา soul charge ให้มันจบๆไปเลยอ่ะมันไอ้นี่กว่าไง
อืม
ก็เลยใส่เป็นวอตมาคู่กันด้วยชาร์จทีเดียวเล่นคู่คู่นี้มันก็จะตีออกยี่สิบสามเลย
อืม
เพราะว่าเวลาคิมสันตี van ใช่ไหม
ใช่มา
ชาร์จหนึ่งเทคเป็นวอตก็ติดด้วย
อ่า ก็ติดใช่โอ้ย
ก็จะเป็นยี่สิบสามแล้วถ้ามีเพอร์ล่ะอ๋อไม่ได้ไม่ได้ประเด็นนี้ไม่มีเพอร์
อ๋อว้า โอ้หมาก็หลอนอยู่
ถ้ามีเพอร์ก็จะเป็นสามสามเลยแต่ทำไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้
แต่ทำได้อื่นได้
ใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นบาโลบิกเนต
ใช่ทำในบาโลได้อันนี้
หรือบูธหรือเปล่านะ
โบทำได้แต่ใครจะใส่
สักคนแหละ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวชิลนะกาดเสร็จก็เข้าโซ
อืมเป็นตัวเพิ่มโซนได้ดี
ใช่ก็คือรีบปั๊มปั๊มให้ไวที่สุด
ใช่
จริงๆใครจะไปใส่อ่าแพนเดโมเนียมก็ได้เนาะออเดอร์ของบูธอ่ะ
อ่าใช่
เขาหนึ่งก็ชาร์จสี่วัดดวงจากตรงนั้นให้มันจบๆไปเลย
อ๋อ ใช่โอ้ย
ถ้าชาร์จสามล้วนก็ติดเลย
เฮ้ยแต่ว่าข้อดีถ้าเล่นแผ่นอ่ะมันจะมีตัวเนี้ยมันจะช่วยหงายแดมให้เร็วขึ้น
ใช่มันจะหงายไวขึ้นและ
เพราะโซนเราจะสิบไง
และนี่ก็จะตีตีแบบ
โอ้
มหาศาลด้วย
ใช่ถ้ากับแวนต้องวัดแวนต้องวัดอะไรวะวัดทิก
ใช่
การวัดทิกได้อีกข้างหนึ่งก็จะแรงมาก
ใช่แต่แต่ข้อเสียมันตรงที่แวนมันกินเขาบาร์เยอะไปหน่อย
ไม่ ใช่
กินเขายันตั้งสองอ่ะ
โอ้โกงเกินถ้า
ใช่
ถ้าแบบบาสหนึ่งไม่ต้องทิ้งมือลุกลุกได้เฉยๆโอ้ง่ายไป
กีดอนกีดอนเราก็คงไม่ได้เกิดอะนะ
ใช่โอ้ไปเล่นกีไปเล่นนี่ดีกว่าไหมกีดอน
ก็ประมาณนี้เนาะของ deck แวนลุกกับสีฟ้าก็เป็น deck ที่สองแล้วหลังจากมีกีดอนมา โอ้ deck meta แวนลุกนี่เพียบเลยนะ
ใช่
มีทั้งบูนมีทั้งกีดอนมีทั้งฟาร์มนิวอีก ดีเอ็นก็ใกล้แล้ว
ไปแล้ว
โอเคก็ประมาณนี้นะครับของคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณรูปภาพเพจจากไทยแวนการ์ดครับที่เอามาจัดทำวิดีโอในครั้งนี้นะครับชอบชอบไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม